สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ เป็นคนสุโขทัย นะครับ ได้สะสมพระมาตั้งแต่ อายุ 17 ก็ได้ให้ความรู้กับท่านที่ สะสมพระ แล้วก็อนุรักษ์พระ แล้วก็เอาไป ขึ้นคอ เพื่อเป็นพุทธบูชาเป็นพุทธคุณ ในการปกป้อง รักษา ตัวเราและครอบครัว ซึ่ง บางท่านนั้นเอาไปคล้องไม่ว่าพระ เกจิไหนหรือรูปไหน ก็ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็ได้รอดพ้นภัยอันตรายมาเยอะ นะครับแล้วก็ต้องอยู่ที่ ผู้ที่เอาไปใช้ด้วย นะครับต้องมีศีลห้า อย่างน้อยแล้วก็ ต้องเคารพท่านด้วยนะครับก็จะเกิดพุทธคุณ ครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ท่านชม แต่ละ คลิปแต่ละวิดีโอแต่ละพระแต่ละที่แต่ละที่แต่ละกลุ่มแต่ละจังหวัด ก็ จะได้ชมกันเลยครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ก็มาให้ความรู้กันนะครับ วันนี้ก็ จะให้ความรู้ทางพระสายใต้นะครับเมืองคอน นะเป็นพระจากนครศรีธรรมราช อันนี้ก็จะเป็นพระกุท่าเรือนะครับ นะ พระกุท่าเรือเนี่ย ส่วนมากจะค้นพบเนื้อดินนะครับมีมาก นะ แล้วก็มีทั้งเนื้อหยาบเนื้อละเอียด แล้วก็มีพวกแร่นะพวกแร่พวกกรวด ผสมอยู่ด้วย เนื้อของ พระกุท่าเรือนะ ลักษณะ ก็จะไปทางอยุธยานะครับเหมือนเป็นพระพุทธรูป เหมือนพระพุทธชินราชนะครับอันนี้เรียกว่า ซุ้ม ปกโพซุ้มเรือนแก้วนะครับ หากปก ซุ้มปกโพเรือนแก้ว อันนี้เป็นสมัยยุคต้นนะครับที่ได้รับการ ให้เป็นพระ ในชุดไตรภาคีคือจะมีพิมพ์ปกโพ พิมพ์ใหญ่ แล้วก็พิมพ์ซุ้มชินราชพิมพ์ใหญ่นะฮะเป็น พระ ที่ เป็นที่ยอดนิยมของเมืองคอนนะฮะ เมื่อสมัย20 ปี 30 ปีมาแล้วเนี่ย นะครับพวก กลุ่ม นักเลงนะครับนักเลงพระเนี่ย ก็เที่ยวหากันนะครับ เป็น พระท่าเรือมั่งกุนางตามั่งกุนาสนมั่งนะครับ ซึ่งส่วนมากจะเป็นพระ พิมพ์ปกโพ พิมพ์ใหญ่ กุท่าเรือ พระ พิมพ์นาคปก พิมพ์ใหญ่กุนางตา แล้วก็พระพิมพ์พุทธานะใบพุทธา หรือพิมพ์ยอดขุนพล กุวัดนาสนนะ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นที่นิยมสูงนะแสวงหากันอยู่นะครับนักเลงพระ ที่ชอบ บูชาเช่าซื้อกัน กุท่าเรือนี่ก็จะอยู่ที่ เมืองนครศรีธรรมราชเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะฮะ พระ กรุท่าเรือเนี่ย ที่ปรากฏในความเยี่ยมยอดของพุทธคุณเลยก็ทางด้าน คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับ ควบคุมอาวุธ ตบะเดชะอิทธิฤทธิ์ เหนือมวลศัตรู ปกป้องเขี้ยวงา พิษร้ายต่างๆรวมถึงเมตตามหานิยม นะและล้วนประสบ ความรุ่งโรจน์ ความสำเร็จสูงสุดในชีวิตดัง วลีที่ว่า ของ นครศรีธรรมราชเขานะครับว่า ยากจนและตายโหงจะไม่มีปรากฏ ในปทานุกรมของบุคคลผู้ได้บูชาห้อยคอพระกุท่าเรือ พระคู่บ้านคู่เมืองแห่งอาณาจักรตามพรลิง เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยครับ เป็นข่าวกล่าวขวัญของ คนนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ ได้ปลูกเสก อย่างดีนะครับ อันนี้ก็ประวัติแบบสั้นๆนะฮะ ให้พอรู้จักเดี๋ยวมาดูเนื้อ ของพระกัน นะครับ พระเนื้อจะหยาบนะครับเนี่ย จะมีพวกแร่พวกเม็ดแร่พวกอะไรเนี่ยจะขึ้นนะครับเนี่ย แล้วก็ จะมีแร่เงินแร่ทอง ผสมด้วยนะ อันนี้จะเป็นนั่งสมาธิ ที่เอามาให้ดูนี่เป็นพระนั่งปางสมาธินะครับ เรียกว่า พิมพ์ ปกโพซุ้มเรือนแก้ว ท่าเรือ นะครับ มีหลายพิมพ์นะฮะ ผมก็มีพิมพ์นี้แล้วก็ยังมีพิมพ์ พุทธชินราชนะนั่ง ปางมารพิชัยก็มี ครับวันนี้ก็เอามาให้ท่านชมเพียงเท่านี้นะ โทรมาพูดมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับก็พระก็ ไม่ใหญ่ เท่าไหร่นะฮะเนี่ยเทียบกับเหรียญ10คือเอาไปเรียก ขึ้นคอเป็นพุทธคุณได้เลยนะครับ โทรมาคุยกันนะฮะอยากได้ก็มาแบ่งปัน กันได้เลยนะครับ มี ID Line นะครับ สุทัศน์_2497 แล้วก็มี Facebook สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ